สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Legend of Mushroom กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาอัพในส่วนของเลเวลประดับหลังเรา ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอัพได้แล้วเนาะเราจะมาทำคลิปนี้นะครับว่าวิธีการอัพเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างอัพยังไงมันให้คุ้ม หลายๆคนอัพผิด อันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอัพผิดนะครับดังนั้นเราก็เลยจะทำคลิปนี้มาอีกครั้งหนึ่งผู้เล่นใหม่ก็โคตรจะเยอะเลยทักเข้าไปหาผมในเฟซอะส่วนตัวจนตอบไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ได้ตอบใครไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ วันหนึ่งโหเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นต้องขออภัยจริงๆเด้ออาผมมาทำคลิปให้เลยละกันนะ และก็สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะ ในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำการอัพในส่วนของเจ้าตัวประดับหลังเรานั่นเอง เอ๊ะ เราอัพไม่ได้นี่คุณผู้ชม Oh my god อัพไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องขออภัยเลยนะครับ อัพไม่ได้แต่ว่าจะอธิบายให้ละกันเนาะสำหรับคุณผู้ชมผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับ หลายๆคนตอนนี้คือที่พลังเท่าๆผมอะยังอัพตรงนี้ผิดแล้วไม่ได้สังเกตเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมก็คือว่าตอนนี้มีคนอะอัพกระจายไอ้เจ้าตรงส่วนเนี้ยเยอะมากๆ ถามว่ามันเห็นผลขนาดไหนก็คงจะตอบได้ตามตรงเลยว่ามันเห็นผลมากๆนะคุณผู้ชมดังนั้นคุณผู้ชมอย่าอัพผิดนะ อันนี้เราพยายามเน้นย้ำแล้วบางทีทำคลิปเดียวไปอ่ะคุณผู้ชมก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับบางทีก็อาจจะไม่ได้ดูดังนั้นก็ต้องมาทำอีกแล้วนะครับเพราะว่าเฮ้ยพี่ไอ้ตรงเนี้ยการอัพเลเวลอ่ะเราอัพกระจายดีหรือว่ายังไงดีนะครับอ่ามีคนยังไม่รู้อีกเยอะเลย ซึ่งก็เลยจะมาบอกว่าไม่ต้องอัพกระจายนะเพราะว่าเมื่อเราอัพทุกๆสิบเลเวลเนี่ยมันจะมีการ drop ค่าพลังหรือว่าเพิ่มค่าพลังแล้วผมพูด drop อะไรครับเนี่ยค่าพลังนะครับมันจะมีการเพิ่มแบบก้าวกระโดดตอนช่วงสมมุติว่าเราอัพไปจนถึงเวลเจ็ดสิบใช่ไหมพอเจ็ดสิบเนี่ยไปเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีการอัพให้เราแบบก้าวกระโดดเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยอัพชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปก่อนแต่ไม่ได้อัพยาวไปนะให้อัพชิ้นหนึ่งจบปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเจ้าตัวเนี้ยผมเลเวลอ่าเจ็ดสิบนะครับผมทำการอัพอีกวันหนึ่งเนี่ยอัพไปเลยปุ๊บแล้วกลายเป็นเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมมันได้ทำการปลดล็อกไอ้ค่าโจมตีพื้นฐานตรงนี้เนี่ยให้เราเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมไปไล่ต่อเม็ดที่สำคัญได้เลยนะพอหลังจากไล่ต่อเนี่ยไล่เรียงจากสำคัญมันก็จะไปเรียงกันที่เท่ากันเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองนะหลังจากเจ็ดสิบเอ็ดทุกอันปุ๊บคุณผู้ชมไปต่อที่สายโจมตีของเราต่อให้เป็นแปดสิบเอ็ดเหมือนเดิมหลังจากนั้นเจ้าตัวนี้แปดสิบเอ็ดคุณผู้ชมก็มาไล่เก็บตัวเก่านะครับให้เป็นแปดสิบเอ็ดเท่ากันคือมันใช้ผลประโยชน์ระยะยาวอ่ะต้องพูดแบบนี้เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยโจมตีเราใช้เวลแปดสิบเอ็ดเราใช้ระยะยาวอยู่แล้วอัพไปก่อนอัพไปเลย พอมันไปสุดที่ แปดสิบเอ็ด ปุ๊บเนี่ยเราได้ใช้เต็มที่อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะย้ายกลับมาอัพไอตันพวกเนี้ยให้มันได้เท่ากันนั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมอัพอันเดียวโดดๆเลยไม่อัพอันอื่นเลยเนี่ยคุณผู้ชมจะสูญเสียค่าที่มันปลดล็อกเลเวลเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบเอ็ดหรือหกสิบไปหกสิบเอ็ดนั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยอัพโดยใช้สูตรเรานะครับไปแค่ทีละสิบเวลหลังจากตัวโจมตีไปสิบเวลจบคุณผู้ชมเน้นไปทางเลือดคุณผู้ชมไปทำเลือดต่อเลยให้มันครบเป็นเจ็ดสิบเอ็ดเท่ากันหลังจากเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็มาทำป้องกันต่อนะครับให้เป็นเจ็ดสิบเอ็ดมันจะได้ค่าตรงนี้เนี่ยที่สมดุลและก็แบบว่าได้ใช้คุ้มค่านั่นเองถ้าคุณผู้ชมไปอัพกระจายสมมุติว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบห้ามันจะไม่ได้ในส่วนของค่าที่มันควรจะได้รับตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเองนะเพราะว่าเลเวลเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบเอ็ดมันจะมีการคูณตรงนี้มาให้เราเนี่ยประมาณเท่าตัวหนึ่งหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รอบที่แล้วเนี่ยมันคูณมาให้เท่าตัวหนึ่งเนาะดังนั้นมันก็ถือว่าได้เยอะตอนทุกช่วงเลเวลสิบนั่นเองหรือตอนที่เราอัพไปทุกๆสิบเลเวลนั่นเองดังนั้นก็จะได้ไม่อัพพลาดกันนะครับเพราะว่าตอนนี้กว่าจะอัพได้แต่ละเลเวลหนึ่งใช้เวลากี่วันคุณผู้ชมก็อยู่ที่ประมาณเกือบเป็นสิบวันหรืออาจจะเป็นสิบกว่าวันเลยก็ได้นะดูดิครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่หกสิบเก้าไปเจ็ดสิบเราใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นก็น่าจะประมาณสิบวันนั่นเองเนาะหนึ่งเวลแล้วหลังจากนั้นไอตัวอื่นนะถามว่าชิ้นหนึ่งจะใช้เวลากี่วันผมมาเหมารวมให้แล้วนะครับว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบวันได้นะครับจากเวลหกสิบไปเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยน่าจะใช้เวลาอยู่ที่ยี่สิบวันนั่นเองเนาะเพราะว่าไอชิ้นเนี่ยผมใช้เวลานานมากกว่าจะมาถึงหกสิบเก้าและตอนนี้มันมีอยู่ เก้าพัน ใช่ไหมก็ถือว่าใกล้ฝั่งแล้วนะครับอีกประมาณกี่วันอ่ะ สองสาม วันนะครับจบละผมจะจบสำเร็จตัวนี้แล้วก็ไปทำเม็ดใหม่นั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพประดับหลังเนี่ยมันมีค่าเสมอตรงนี้มันไม่ได้แบบว่าคูณเอฟเฟกต์ทั่วไปให้เราแต่มันเป็นการคูณในส่วนของโจมตีพื้นฐานซึ่งแยกส่วนเลยนะคุณผู้ชมแยกส่วนเลยนะครับมันไม่ได้เหมือนกับเอฟเฟกต์ทั่วไปที่คุณผู้ชมไปมองว่าเออไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้อ่านเนี่ยอย่างเช่นการที่เราอัพไอ้พวกเนี้ยมันได้โบนัสชีวิตโบนัสโจมตีโบนัสป้องกันที่กระจายรวมกันไปนั่นเองแต่ตรงนี้มันจะให้เราแค่อย่างเดียวเลยนั่นก็คือในส่วนของโจมตีก็คือโจมตีให้เราโจมตีเน้นๆเลยหรือว่าจะเป็นในส่วนของป้องกันก็จะให้เราแบบป้องกันอย่างเช่นเลือดนะครับถ้าเราอัพไปแล้วไม่ได้มีส่วนอื่นเข้ามาผสมไม่ได้เป็นโบนัสอะไรแต่ว่าเป็นชีวิตพื้นฐานเลยนั่นเองตรงนี้ถามว่าเยอะไหมถ้าอัพมาแต่ละทีผมเคยสังเกตดูเด้อมันเพิ่มโคตรเยอะเลยนะคุณผู้ชมคือมันเพิ่มโคตรเยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมามีการคูณในส่วนของพลังชีวิตพื้นฐานให้เรานั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องอัพให้ถูกวิธีนะครับซึ่งวิธีที่ผมสอนไปผมพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมงงไหมผมหวังว่าจะไม่งงนะก็คือว่าอัพทุกสิบเวลอย่างเช่นตอนนี้ไอตัวอื่นของผมที่ผมทำใน step ของผมอ่ะอันอื่นเนี่ยจะปลดล็อกเลเวลหกสิบเอ็ดใช่ไหมสามอันเนี้ยหกสิบเอ็ดหมดแล้วผมก็มาไล่เก็บอันโจมตีที่สำคัญต่อให้เป็นเจ็ดสิบเอ็ดหลังจากเจ็ดสิบเอ็ดตัวนี้แล้วเราก็จะไปตัวอื่นให้เป็นเจ็ดสิบ เอ็ด และ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้แล้วก็จะมา เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้ต่อ หลังจากครบ เจ็ดสิบเอ็ด ทั้ง สาม อันก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่เจ้าตัวนี้ เจ็ดสิบเอ็ด ไปถึง แปดสิบเอ็ด นั่นเองเนาะ ดังนั้นอธิบายง่ายๆเข้าใจประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะครับทรัพยากรที่เราได้จากในส่วนของไอ้เจ้าด่านพวกเนี้ยค่อนข้างได้น้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณพันกว่าใช่ไหมเอ่อก็จะเป็นประมาณนั้นหรืออาจจะประมาณเกือบ สองพัน นั่นเองเนาะ ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนี่ครับสำหรับคนที่ทักเข้ามาถามว่าเออพี่อัพกระจายดีไหมไม่กระจายดีไหมคือตอนแรกกับผมคิดในใจนะว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมก็ลืมไงตอนแรกลืมว่าเออมันมีผู้เล่นใหม่ด้วยนะเฮ้ยเขาไม่รู้เอออะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าคนที่เล่นเก่าๆแล้วเขาอัพบางทีก็อาจจะไม่ได้สังเกตแต่ก็มีอยู่ถ้าเข้ามาถามผมนะคือแบบพี่ไอ้ตรงเนี้ยพอเราอัพไปแล้วเนี่ยเราต้องอัพยังไงพี่โอ้โหเลเวลทุกอันเนี่ยคุณผู้ชมคือแบบเลเวลทุกอันอ่ะเขาอัพเท่ากันหมดเลยนะผมเห็นเลยอันเนี้ยหกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบห้า ถ้าลองเปลี่ยนนะครับไม่ต้องอัพสองตัวนี้เนี่ยแบบไอ้หกสิบห้า สองตัวนี้อ่ะเปลี่ยนให้เหลือแค่หกสิบเอ็ดทั้งสองอันอ่ะไอ้เจ้าตัวนี้เขาเนี่ยครับมันไปนู่นแล้วมันไปเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาอัพพลาดดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมาเริ่มทำไอ้เจ้าตัวนี้ตั้งแต่เลเวลหกสิบห้าจนไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดใหม่นั่นเองเนาะคือแบบเขาก็เปลี่ยนเลยทันทีนะอ๋อโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมจะไล่ทำแบบนั้นอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยแหละซึ่งมันก็สำคัญเหมือนกันเนาะดังนั้นเราก็เลยจะเอามาพูดให้คุณผู้ชมที่ยังทำในส่วนของการอัพเท่ากันอยู่เนี่ยให้มีแนวทางในการอัพได้นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ